สวัสดีครับผมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ชาวสวนยูคา ที่ได้ติดตามกันมาโดยตลอดทางช่อง YouTube ทาง Facebook นะครับ และอีกหลายๆช่องทาง ก็มี พี่น้องชาวสวนยูคาเนี่ยสอบถามกันมาเยอะเกี่ยวกับการปลูกยูคา เรื่องกล้ายูคาเกรด A ก็เกรด B นะครับ ก็ผมอยากจะเล่าให้ฟัง เนื่องจากว่ามี พี่น้องเกษตรกรแถวบ้านผมเนี่ยเขาไปเลือกกล้ายูคา อันนี้ผมจะพูดถึงย้อนหลังไปประมาณ3 ปี เขาเลือกกล้ายูคาเกรด B มาปลูกเนื่องจากว่าราคามันถูกนะครับ และเขาก็มีความคิดอยู่ในใจว่า คือปลูกเกรด B แล้วก็มาบำรุงรักษาเอาโตเหมือนกัน อย่างนี้นะครับ อันนี้คือได้นั่งคุยกับเกษตรกรเลย นะครับผม ปรากฏว่าปลูกไปแล้ว มันก็โตไม่สม่ำเสมอ ก็คือต้นโตก็โต ต้นไม่โตก็คือไม่โต นะครับ ถ้างั้นเขาจะเรียกว่าเกรด B เหรอทุกท่าน ก็ต้องให้คำนึงถึงหลักความเป็นจริง นะครับ ปรากฏว่าพอได้ปีกว่าๆก็ต้องตัดเพื่อเขามีความคิดอีกช็อตหนึ่งอีกว่าพอตัดแล้วหน่อขึ้นมาเนี่ยก็คงจะสวย สรุปแล้วหน่อขึ้นมา หน่อตอสองขึ้นมา ก็เป็นสภาพเก่า กอไหนที่ พ่อแม่เขาสวยอยู่แล้ว เขาเจริญเติบโตได้ดีอยู่แล้วในตอนแรกเนาะ เขาก็เกิดมาก็สวยเหมือนเก่า ต้นที่ไม่สวย ไม่มีความเจริญเติบโต ในตอนแรก ผลปรากฏว่าก็ หน่อขึ้นมาก็ไม่สวยเหมือนเก่า ไม่โตเหมือนเก่านะครับ นั้นผมจะพูดถึง กล้าเกรด B นะครับ แล้วกล้าเกรด A ล่ะทุกท่าน กล้าเกรด A ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ผมปลูกไว้นี่บนพื้นที่ว่างนะครับ อายุได้ประมาณ2 เดือนนิดๆ2 เดือนนิดๆนะครับ ถ้าปลูกแล้วมันก็จะได้อารมณ์แบบนี้ นะครับอารมณ์มีความสุขเห็นเขาสวยงาม ทุกท่าน มันคนละจะคนละอารมณ์นะแล้วก็มีเกษตรกรอีกหลายท่าน ที่ได้พูดคุยกัน ทางต่างจังหวัดนะครับได้ส่งรูปส่งคลิปมาให้ดู มันก็ไม่โตบ้างอะไรบ้างสารพัดปัญหานะครับ ก็คือถ้าเริ่มต้นดีอ่ะมันก็ได้ดีทุกท่าน เนี่ยกล้าเกรด A เขาก็จะแบบนี้เลย นะครับ พอดีผมไม่มีตัวอย่างให้ดูหรอกเพราะว่าผมไม่ได้ปลูกเกรด B หรือว่าเกรดคะ ทุกท่าน มันก็เลยไม่มีตัวอย่างให้ดูเนาะ สรุปแล้วก็คือถ้าเริ่มต้นครั้งแรกเนี่ยได้ดี ก็คือเลือกเกรด A นะครับ ถ้าเรา ไปตะหนีเรื่อง เงินซื้อกล้าเนี่ยมันก็ จะมีผลเสียมาทีหลังตามมา ผู้ที่มีประสบการณ์ ปลูกมานานๆก็จะเจอก็จะรู้นะครับก็จะรู้ ว่าเกรด A กับเกรด B มันจะเป็นยังไงทุกท่าน คลิปนี้ก็ฝากถึงเกษตรกร ผู้ปลูกยูคาเนาะ ถ้าเริ่มต้น ไม่ดีมันก็ไม่ดีตลอดนะทุกท่านมันจะเสียใจภายหลัง นะครับ เราก็ทำตามกำลังทรัพย์ที่เรามี นะครับ ทำตามกำลังทรัพย์ ก็คืออย่าไปตะหนีมาก ถ้าตะหนีมากมันก็จะ เสียใจทีหลังทุกท่าน ขอบคุณมากครับคลิปนี้ครับขอบคุณครับ